สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเชื้อจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวกันนะคะ อันนี้เป็น จุลินทรีย์ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ แดงๆ การใช้จุลินทรีย์จุลินทรีย์ในการรดน้ำต้นไม้ก็คือใช้แทนปุ๋ย สิบหก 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 นะคะ สูตร สิบหก ก็คือเร่งดอกเร่งเขียวนะคะ ให้ต้นไม้ของเราสมบูรณ์ และวิธีวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ วันนี้เรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ อันนี้ การที่เราจะดูว่าใช้ดีแล้วก็ที่เราทำนี้ไม่เสียก็คือไม่มีฟองอากาศนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีสีแดง น้ำไม่ขุ่น ลักษณะใสแบบนี้นะคะ อันนี้เราจะเป็นต่อหัวเชื้อทำ ทำรุ่นใหม่ต่อไปนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือ เปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่เป็ดบด น้ำซาวข้าว การทำสูตรนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันนะคะ ทำสะสมไว้เรื่อยๆ เพราะว่าเราซาวข้าวทุกเช้า หุงข้าวเช้าเย็นนะคะ เราก็สามารถเก็บน้ำ ขวดพลาสติกนะคะ ที่สำหรับไว้ทำ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็กรอกน้ำซาวข้าวใส่ขวดนะคะ ประมาณ ครึ่งขวด แบบนี้นะคะ ครึ่งขวด หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วเราก็ใส่เปลือกไข่ไปคือเปลือกไข่ไปนะคะ ประมาณหนึ่งหยิบมือ กรอกใส่ไปเลยค่ะ ขวดอันนี้เป็นขวดเล็กนะคะ ขวดขนาดเล็กเราก็ใส่ไปแค่หยิบมือ กะแค่ลอยเต็มฝาด้านหน้านะคะ การใช้เปลือกไข่เป็นการเพิ่ม แคลเซียมนะคะ ทำให้ต้นไม้เราแข็งแรง หลังจากนั้นเราก็ใส่เชื้อลงไปนะคะ เชื้อที่เราทำ วิธีการเติมเชื้อก็คือเราใส่ไปครึ่งขวดนะคะ น้ำซาวข้าว แล้วเราก็เติมเชื้อประมาณ จากน้ำซาวข้าวประมาณสองนิ้วนะคะ ให้น้ำขึ้นมาสองนิ้ว แบบนี้นะคะ น้ำก็จะออกเป็นสีแบบนี้ เคล็ดลับในการ ทำของเราก็คือ เราต้องเว้นช่วงอากาศไว้ประมาณ สองนิ้วจากขวดนะคะ เพื่อที่ให้เขามีอากาศภายใน เพราะถ้าเราเติมเต็มขวดปุ๊บ ขวดจะระเบิดนะคะ แล้ววิธีการปิดฝา เราปิดฝาไม่ต้องแน่นนะคะ เพราะแรงอัดภายในที่อยู่ในขวด จากการหมักจะทำให้เกิดการระเบิด นี่นะคะ ปิดขวดหลวมๆไม่ต้องแน่น เพราะ วิธีการปิดขวดก็คือเรา พอบีบขวดดังฟุดๆให้มีอากาศเข้า อันนี้ก็คือใช้ได้นะคะ เสร็จแล้วหนึ่งขวด เขย่านิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้เชื้อเข้ากัน ตอนเขย่าเราก็ปิดฝาให้สนิทแล้วเขย่า แล้วก็เปิดฝาหลวมๆตั้งไว้กลางแดดนะคะ แล้วก็เขียนวันที่ไว้อีกสิบห้าวัน เราก็ จะได้แบบนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลย สำหรับไว้ใช้รดน้ำต้นไม้ บำรุงต้นไม้ของเราให้เขียวให้สดชื่นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ